สวัสดีครับ สำหรับ SolidPlant P and I D นะครับในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวมาเรามาดูเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการ เพิ่มความสะดวกนะครับในการ ทำงานในการเขียนงาน P and I D นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการ เชื่อมต่อนะครับ ข้อมูลระหว่างหลายๆ Drawing นะครับ เนื่องจากว่าบางครั้งนะครับ Drawing ของ P I D เนี่ยนะครับมัน อาจจะมีหลายๆ Drawing นะครับไม่ใช่มีแค่ Drawing เดียวนะครับ ทีนี้เวลาเราจะค้นหาว่า ระหว่าง Sheet ที่ หนึ่ง กับ Sheet ที่สอง Sheet ที่ สอง กับ Sheet ที่ สาม มัน connect กันเนี่ย มัน connect กันตรงไหนอยู่ที่ไหนนะครับมันไป connect ตรงไหนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีตัว SolidPlant P I D เนี่ยนะครับมันก็จะมีเครื่องมือเครื่องมือเนี้ยนะครับ มาคอย อำนวยความสะดวกให้เรา นะครับ เครื่องมือนั้นก็คือตัวนี้ครับ มันจะเล็กหน่อยนะครับ Off Page Connector นะครับ มันจะชื่อว่า Off Page Connector นะครับ มันก็จะมีเครื่องมือในการ Link Drawing ในการ Move ในการอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะมาดูการทำงานของมันนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้นะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับ Sheet ที่หนึ่งนะครับ P and I D ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่ะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะอ่า connect ตรงเนี้ยนะครับ ไปยัง Sheet ที่ สอง คือ Sheet นี้นะครับ นะโดยใช้ตัว Off Page Connector ตัวนี้นะครับ ก็วิธีการทำงานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็มาที่ Sheet ที่ หนึ่ง ก่อนก่อนอื่นก็เซฟก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งตัวนี้ครับ นะครับ Off Page นะครับ มันก็จะมีคำสั่งนี้ มันก็จะมี connector out connector in นะครับผมไปที่ connector out นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ line นะครับ line list นี้นะครับ connection number อันนี้เราก็อาจจะใส่ไปนะครับว่า หมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรก็ว่าไป contour บอกว่าไปที่ P I D ศูนย์สอง นะครับ นะ ที่ current drawing P I D ศูนย์หนึ่ง นี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเคไปนะครับเขาจะใส่ข้อมูลมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เซฟ โอเคนะครับอ่ะกลับมาที่ Sheet ที่สองนะครับ เราก็ มาที่นี่นะครับมาที่ตัว connector in นะครับ เราก็ไปเอาข้อมูลของตัว out เมื่อกี้นะครับ ออกมาใช้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ โอเคอันนี้อันนี้เราก็จะวางตรงๆครับ nozzle ตัวปั๊มเลยนะครับ โอเค ก็คือข้อมูลจาก Sheet ที่หนึ่งมานะครับ กดโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเดิน process line เข้าปั๊มนะครับ โอเค นะครับ จากนั้นก็ ใส่ในส่วนของพวก ปั๊มอของพวกวาล์วนะครับ วาล์ว เช็ควาล์ว ใส่แล้วก็กำหนดแท็กนะครับ แท็กนี้นะครับก็จะเป็น line number เดียวกันกับ Sheet ที่หนึ่งนะครับเพราะมันดึงข้อมูลกันมาตัวโปรแกรมเนี่ยจะดึงข้อมูลมาให้เราเลยนะครับนี่คือข้อดีข้อหนึ่งนะครับความสะดวกตรงนี้นะครับ ก็เป็น นะครับข้อมูลเดียวกับ Sheet ที่หนึ่งอันนี้นะครับ นะลายนี้นะครับซึ่งออกมานะครับ ก็มาเข้าอันนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่แท็กให้กับ ตัววาล์วนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ เซฟนะครับ อพอได้ทำการลิงก์กันเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมา ทำการค้นหานะครับว่ามันลิงก์กันยังไงไปลิงก์ที่ไหนนะครับ ก็จะมีเครื่องมือตัวนี้ครับ Off Page Link Drawing นะครับ เราก็บอกว่า ตรงเนี้ยนะครับ Connector ตัวเนี้ยไปลิงก์อยู่ที่ไหนแล้วก็เลือกเข้าไปปุ๊บมันก็จะโปรแกรมก็จะทำการซูมนะครับไปที่ Connector ตัวที่มันลิงก์ออกมานะครับให้เราเลยนะครับว่ามันอยู่ตรงนี้นะนะครับ อันนี้มันก็จะช่วยในการค้นหานะครับว่าอ๋อมันลิงก์กันอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะดูอีกทีนะครับ อ่ะตัวนี้ปุ๊บอ่ามาบอกว่า connect กันที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยแหละครับ โอเค โอเค นะครับ นี่แหละครับอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ ช่วยนะครับอำนวยความสะดวกในการเขียนในส่วนของงาน P&ID แล้วก็การค้นหาข้อมูลนะครับในส่วนของงาน P&ID นะครับของตัว SolidPlant P&ID นะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็คง มีไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรกันนั้นนะครับมาดูกันต่อไปนะครับว่า SolidPlant P&ID P&ID เองเนี่ยนะครับมีเครื่องมืออะไรที่มาช่วยในการเขียนงาน P&ID ให้มันมีประสิทธิภาพ นะครับให้มันรวดเร็วขึ้นและอำนวยความสะดวกของเรามากขึ้นสวัสดีครับ